สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องนี้ต้องเคลียร์แต่เช้าในเช้าวันหยุดนะครับคุณผู้ชมครับพลันที่โอมปภสแจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมข้อหามาตรา112พลันนั่นเองเสียงสะท้อนจากรอบทิศก็ทิ่มแทงกลับเข้าไปที่ตัวคุณโอมทันทีเบาหน่อยก็ประเภทหิวแสงแรงขึ้นมาหน่อยก็ประเภทรู้หรือเปล่าได้ฟังหรือเปล่าคลิปนั้นฟังรู้เรื่องไหมเพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากที่ฟังทั้งอาจารย์เบียร์หลังจากที่ฟังหลายๆคนมาแล้วผมพาคุณโอมปภสมาอยู่กับผมครับคุณโอมทรงชัยเนียมหอมประธานกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่มาในเช้าวันหยุดนะครับแบบนี้
ได้ครับ
เป็นยังไงมั่งหลังจากที่คุณแจ้งความอาจารย์เบียร์ไปได้ข่าวว่าทัวร์ลงอย่างหนักเลยจริงไหม
โอ้ลงมาแบบไม่รู้ว่าเขาสรรหาคำจากไหนมาพูดนะครับ คือ จากที่การเข้าไปดูโปรไฟล์แต่ละคนที่เข้ามานะ คือต่างคนต่างบอกว่าเป็นฝ่ายธรรมะ แต่ละคนสรรหาคำแบบหยาบช้าสามานออกมาแบบเยอะมากครับ
แต่เยอะเอาว่าเยอะเยอะนะแต่ไอเรื่องคำพูดนี่เขาอาจจะโกรธคุณจริงๆไง
เยอะจริงครับ ใช่ ใช่ ก็ไม่เสียจะโกรธนะครับแต่เชื่อไหมว่าถ้าเกิดว่าผมเอาเรื่องขึ้นมาเนี่ยรับรองเกลี้ยงเลย
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะลงไปนะแต่ทีนี้เอาอย่างแรกก่อนเลยนะผมถามคุณก่อน
ครับผม ได้ครับ ครับ
โอมทรงชัยเนียมหอมประธานกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบัน
ครับ
คือใครแล้วอยู่ๆกลุ่มนี้มีได้ยังไง
อ๋อผมออกมาดำเนินการตั้งแต่มีม็อบครับม็อบพวกคณะราษฎรนะ
เดี๋ยวหันคุยกับผมได้เลยเดี๋ยวกล้องเขาจับคุณเองมา
โอเคได้ ตั้งแต่ม็อบคณะราษฎรออกมาช่วงปี63นะ ผมก็ออกมาต่อสู้แต่ช่วงนั้นเลย ก็มา ตอนแรกก็รวมตัวกันทางโซเชียล แล้วก็มาลงสนามในปี64ต่อสู้ทาง on ground ปี64ต้นมา ก็แรกๆก็มีการเสนอข่าวทางครั้งแรกที่นำเสนอเขาพี่พองสมัยพี่พองอ่ะแกก็ยัง เสนอข่าวเสนออะไรพวกนี้อยู่นะครับ
อ๋อหมายถึงว่าคุณเนี่ยต่อสู้กับกลุ่มจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันตั้งแต่ปี
ใช่ครับ
2564
63 64ต้นมาเลย
63 ไอ้ม็อบทะลุวังทะลุแก๊สทะลุอะไรนั่นนะ
แต่ ไอ้ราษฎรกลายเป็นทะลุแก๊สทะลุวางทะลุถุงยางสารพัดที่ทะลุเลยครับ
อ๋อ จนเป็นกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบัน
ถูกต้องครับ
แล้วเราก็ทำอย่างนี้มาโดยตลอด
ทำมาตลอดครับแล้วก็มีเรื่องขึ้นสงขึ้นศาลเยอะแยะไปหมดครับ
ถ้าอย่างนั้นผมถามอีกสั้นๆนิดเดียวจะ
ครับ
ได้ปูพื้นให้จบ
ได้
คุณแจ้งความดำเนินคดี112ไปเยอะไหม
ประมาณ100 กว่าคดีครับตอนนี้
100 กว่าคดีส่วนใหญ่เป็นใคร
ก็เป็นประชาชนทั่วไปซึ่งเราไม่รู้จักเลย
เป็นพวกทะลุวังทะลุแก๊สทะลุถุงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นกลุ่มที่ ถูกศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาแล้วว่าเป็นกลุ่มล้มล้างการปกครองครับ
ทีนี้กลับเข้ามา
ครับ
แล้วคุณรู้จักอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมไหม
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเลย
ใช่ครับ
เคยฟังเขาไหม
ไม่เคยครับ
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว คุณไม่รู้จักเขาไม่เคยฟังเขาแต่คุณไปแจ้งความเขาข้อหาเขา112เพราะอะไรอ่ะ
ใช่ครับ แล้วทุกคนที่ผมแจ้งความผมไม่รู้จักเขาเนี่ยครับ
แล้วคุณเอาอะไรไปแจ้งความอ่ะ
ผมเป็นคนที่เล่นโซเชียลคนหนึ่งครับ แล้วก็เล่นโซเชียลมาปุ๊บเราก็เลื่อนเลื่อนไปเรื่อยนะเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนเฟซบุ๊กเลื่อนเฟซบุ๊กไปนะ แล้วก็ไปเจอคลิปหนึ่งคลิปต้นเรื่องอะนะที่นำมาสู่การรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเข้าไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ก็เป็น
คลิปต้นเรื่อง
ใช่ครับ
คือคลิปของอาจารย์เบียร์
คลิปอาจารย์เบียร์แต่ว่าผมไม่ทราบว่า ช่องนั้นเป็นช่องอาจารย์เบียร์หรือช่องใคร นอกจากเพจข่าวเพจหนึ่ง
อ๋ออ่ะผมจะได้ไล่เรียงถูกคือ
ครับครับ
คุณเลื่อนโทรศัพท์ไป
ใช่ครับ
แล้วคุณก็เจอคลิปที่อาจารย์เบียร์กำลังพูด
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นคลิปของช่องคนตื่นธรรม
ใช่ครับ
เป็นคลิปเพจข่าว
ใช่ครับ
แล้วเนื้อหาใจความเอาย่อๆรวมๆเร็วๆเขาว่ายังไงตอนนั้น
ก็ตามที่อาจารย์เบียร์พูดเลยตามนั้นนะครับคือตัดมาช่วง เป็นช่วงที่ เราก็พูดออกอากาศไม่ได้ครับพอพูดไปผมก็โดนด้วยนะครับก็
ผมพูดเองก็ได้คือคำพูดเขาประมาณว่าเขาอ่ะมีแบ็คเป็นพระพุทธเจ้า
ได้ครับ
ใช่ไหมองค์พระเขาใหญ่กว่านี
คำนี้ยัง
่
ไม่มีนะครับตอนที่ผมเห็นคลิปแบบพระพุทธเจ้าไม่มีนะ คือคำว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีมีตัดมา ผมแบ็คใหญ่แบ็คดีแบ็ค
แบ็คใหญ่กว่าเจ็ด
ใครก็ทำอะไรผมไม่ได้ ทั้ง นายกทั้งนายพลแล้วก็มาถึง ทางนี้ครับ
คำที่มีปัญหานี่
ใช่ครับถูกต้องครับ
วินาทีนั้นคุณโอมลงความเห็นเลยเหรอว่าเฮ้ย
ไม่ครับ
ไอ้นี่มิน
ย้อ นดูประมาณ10 รอบ
แต่คลิปเดิม
คลิปเดิม ย้อนดูประมาณ10 รอบครับ
แล้วคุณก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความเลย
ใช่ครับ
ประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนี้
ครับ
ฝ่ายที่เขา ไม่เห็นด้วยกับคุณเขาบอกว่าเฮ้ยคุณรู้หรือเปล่าว่าคลิปต้นเรื่องมันตัดต่อมานี่เอาต้นเรื่องก่อนเลย
ก็ตาจังหวะที่ผมเห็นตอนแรกคือผมก็ไม่รู้นะอาจารย์เบียร์นี่คนอาจารย์เบียร์ผมไม่รู้จัก แล้วก็ผมไม่รู้จักโดยเพจข่าวที่เป็นเพจข่าวใครเพียงแต่ระบบของเฟซบุ๊กมันดันขึ้นมาหน้าฟีด พอขึ้นมาหน้าฟีดปุ๊บผม ได้เห็นได้ฟังพอฟังปุ๊บที่ความที่เราเจอ แล้วเราก็ดำเนินการในด้านของคดีความมั่นคง มาจำนวนมากหลายคดีแล้ว มันก็เลยเข้าข่ายที่อาจจะนำพาไปสู่การล่วงละเมิดจับช่วงเป็นต้นแบบให้กับบุคคลอื่น เราก็นำเรื่องความตัวนี้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
คือในวินาทีนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณได้เห็นจากคลิปข่าวขออภัยนะคุณคิดว่ามันรุนแรงขนาดเข้าข่าย112เลยเหรอ
ซึ่ง ครับผม ทุกคลิปครับไม่ใช่แค่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับทุกคลิปที่มีการพาดพิงไปถึงสถาบัน เราจะต้องนำมาเพื่อแสวงหาความจริง และเพื่อต้องการหยุดทุกอย่าง ไม่ให้เกิดขึ้นอีก
คุณต้องนำมาแสวงหาความจริงและต้องการหยุดทุกอย่างไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้ตรงนี้นี่แหละที่เป็นเรื่องที่ทิ่มแทงคุณดอกแรกเลยคือ คุณหมายถึงว่าคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับคุณเขาบอกคุณไม่รู้ใครคุณโอมเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้แสวงหาความจริงถ้าแสวงหาความจริงคุณจะไม่เชื่อคลิปที่ถูกตัดมาแค่นี้เลย
ครับ ครับ
เขาบอกเลยคุณน่ะไม่แสวงหาความจริง
อ๋อก็เรื่องของเขาครับเพราะว่าเขาเอง
อุ๊ย เรื่องของเขาเลยเหรอ
ใช่ครับเขาเองก็ยังไม่เคยแสวงหาความจริงว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างกับประเทศไทยเรา ตั้งแต่ปี63มาจนถึงปี6 65 66ถามว่าคนกลุ่มนี้เคยแสวงหาความจริงที่จะออกมาปกป้องต่อสถาบันหลักของชาติไทยไหมไม่เคย เขาออกมาด่าผมในวันที่ผม ดำเนินการเรื่องนี้แล้วที่ผ่านมาพวกเขาเหล่านี้เคยทำคุณประโยชน์อะไรกับประเทศบ้าง เคยปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไหม เขาเคยทำคุณประโยชน์ให้ประเทศไหมทำไมผมต้องไปฟังเขา เขาเอง ทำไมผมต้องแคร์เขาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวคุณโอมอันนี้ผมเข้าใจคุณนะ
ครับ
แต่ถ้าคุณโอมคิดแบบนี้นะถ้าผมเป็นฝ่ายตรงข้ามคุณนะผมเสียบเลยนะ
ครับ ครับ เอาเรื่องเขาเลยครับผมไม่สนใจครับ
ไม่ เฮ้ยคุณรู้ได้ไงว่าผมไม่ปกป้องตอนที่คุณทำกับกลุ่มนู้นน่ะกลุ่มทะลุนู่นนี่ผมก็ชมชอบคุณในใจแต่เรื่องอาจารย์เบียร์คุณไม่แสวงหาความจริงคุณต้องยอมรับความจริงก่อนสมมุติ
ครับ สมมติว่าผมรับความจริงอะนะ ความจริงเขามาเปิดทีหลังก่อนที่ผมจะเห็นคลิปนั้นซึ่งผมบอกแล้วผมไม่รู้จักอาจารย์เบียร์
ไอ้คลิปเต็มเนี่ยคุณโอมกำลังบอกว่าเขามาเปิดทีหลังคุณถึงได้เห็น
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อไอ้ที่เขาพูดถึง
ใช่
พระพุทธเจ้า
ใช่ครับนั่นคือมาเห็นทีหลังหลังจากมันเกิดเรื่องมาแล้วถ้าผมเห็นก่อนนั้นถ้าผมรู้จักกับอาจารย์เบียร์ก่อนนั้น ถ้าเคยฟังมาก่อนหน้านั้น มันก็จะไม่เกิดเรื่องราว
เอานะ